สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด นะคะ เปลี่ยนแบตนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เก่าเนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันดันจอออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยดันจอตัวนี้ออกมาเลยนะคะนี่
ฮัลโหลค่ะ
พอแบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็จะทำให้แบตเสื่อมด้วย
เอ่อพี่รบกวนโทรมาอีกเบอร์หนึ่งได้ไหมคะ
เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะดันจอกลับไปได้นะคะ
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ แปดหกสี่ค่ะ
นี่นะคะ
เจ็ดห้าเจ็ดสี่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ มันก็จะไม่ดันจอออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ แบตใหม่ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อม สภาพมันก็จะบวมๆ มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ
ฮัลโหลค่ะมาจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะพี่
นี่นะคะ อ่า หลังจากเปลี่ยนไปนะคะก็จะสามารถประกอบจอกลับไปได้นะคะ
เครื่องจี เอสร้อยเครื่อง เสร็จแล้วนะคะของพี่สมชายแล้วก็
นี่
กรอบจอจะมีคราบดำจอไปเลยแล้วก็เช็คสแกนได้นะคะ
แล้วก็จะใช้งานได้นานขึ้นนะคะแบตไม่หมดเร็วแล้วนะคะ
ติดของเจ้าของเครื่อง
นี่นะคะ
แล้วก็เลนส์กล้องหลังค่ะหรือว่าทำความสะอาดเลยตรวจมาหมดแล้วนะคะ
ประมาณนี้นะคะเป็นแบตเตอรี่ของ iPhone สิบเอ็ดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเป็นแบตเตอรี่นะคะ
แล้วก็ตัว Samsung เอห้า
ก็สามารถ
อันนี
ติดต่อ้มาได้เลยนะคะ
เปลี่ยน เปลี่ยนแบตเสร็จแล้วค่ะจะมีสัญญาณ
ขอบคุณค่ะ
ที่ใช้ไม่ได้